สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ รายการ Me and Friend นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอน วิธีการเข้าเซิร์ฟ เล่นเซิร์ฟ อะไรต่างๆ เล่นกับเพื่อนเข้ากับเพื่อน โอ้ตายไป นะคะงานวิธีปิดเรือของเราก็จะล็อกของเราเป็น ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะคะ อ่าโอเคอันนี้จะสอนทุกเวอร์ชันเลย เป็นของทุกเวอร์ชันนะคะ อ้าว มีอยู่แล้วเว้ย โอเค แป๊บนึงนะ เออ มาอุตส่าห์ลบเลยนะเนี่ย นะคะ name นะคะ ก็จะชื่ออะไรก็ได้ ขอตั้งชื่อว่า กู ลบ good กอยกอยชิ อืม จี ที เอ แล้วกัน โอเค จอนนะคะ แล้วก็รหัสนะคะก็จะเป็น S G เอ้ไม่ใช่ เออและแปดหกจุด L B S G B S G นะคะ แล้วก็จุด N E T โอเค แล้วพอสนะคะก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งสามสองนะคะ ใครเป็นแอดเลยค่ะ ก็ ถ้าใครเพิ่งเล่นนะคะ ก็รอให้สีเขียวมันขึ้นก่อนนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นเน็ต เน็ตเน็ต มันใช้เน็ตนะคะในการเล่นเออ wrestling เน็ตเรามันจะน่า มันจะเข้าไปก่อนเลยก็ได้นะ มันก็จะเป็นคอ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 ตรงเนี้ย คอแคนแคนคอม นั่นเนี่ยเราเข้าไปรอให้มันเป็นสีเขียว เอ้ยไม่ใช่ แป๊บนึงนะคะ โอ้เจ็บ Logging server เออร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 อ ลูกแมวแมว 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 ไม่นะคะ Her friends are not playing Minecraft right now แปลว่าอะไร อะไรนะคะ ลูกมาลีพี่ลูกแมวแมวห้าสิบแล้ว โอเคแป๊บนึงนะ นะคะแป๊บนึงรอให้เนี่ยมันขึ้นให้เป็นสีเขียวตรงขึ้นตรงวงกลมสีแดงๆน่ะ ดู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  โคตรเสียใจอะเขาบอกเลย ลูกมาดีมีลูกแมวแมวลูกแมวแมวสมมติท่านผู้ชม จะรอวันหนึ่งก็ได้นะ อันนี้ที่จริงแล้วมันรอวันหนึ่งได้ เนี่ยอันนี้มันรอวันหนึ่งได้แล้วก็เล่นได้เลยเนี่ย ไม่ก็รอถ้าถ้าผู้ชมอยากเล่นในตอนนี้ก็รอไปนานนะ โอเค ต่อมา เราจะสอนวิธีโหลดไหมครับ รอเล่น part หน้านะคะ จะไปสอนโหลดไหมครับนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ ก็ต้องไปดูนะคะ แค่ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ เอ่อแป๊บนึงนะคะ